มาพี่น้องกลับมาฮอดบ้านแล้วโอ้ยหิวพี่น้องค่ะ ไปยื่นวีซ่าถาวรมากันเลย ไปเบิ่งเรือนำก็จะกลับมาฮอดบ้าน กระโดดเขานี่เลือดหมูที่ไปซื้อมา ไม่ได้กินโดนแล้วเลือดหมู ก๋วยจั๊บ
No bacon?
นะ ต้มก๋วยจั๊บแบบสำเร็จกินแนว น้ำมันแห้งพี่น้อง แล้วก็ได้อันนี้น้ำกินหลายอย่างหลายแนว อย่าบางกันเด้อมันหิว ตำขนมจีน ใส่ตีนไก่
Og fisk? Buss.
Bare liker det.
Mm.
Bare står det. Kanskje spise senere.
Og legger på tallerkenen nå. Den her kan du jo ha lokk på, så kan den stå til i morgen.
พอใหญ่มาถึงก็ ฟาดเข่าคือกัน แต่ว่าพ่อใหญ่กินเป็นปลา กินปลาแล้วมากินปลา กินปลาซุมื้อ กินได้ซุมื้ออีนางก็มักแต่ว่า อีนางมักอาหารไทยมากกว่า เรากินแล้วแล้วเราก็จะไป ทำความสะอาดเรือ คือเก่า
Tar du resten?
อือฮึ อืมอร่อย จักกะแสบจักกะหิวเลยพี่น้อง
Åh, åh, åh.
เลือดก้อนหนึ่งแบ่งกินได้สองเที่ย 139 โครน ธรรมดาละของหายากพี่น้อง ยังอยู่นอร์เวย์มา 3 ปีเนี่ย <coughs> สอบภาษานอร์เวย์แล้ว สอบสังคมแล้ว ได้ใบขับขี่แล้ว ยื่นวีซ่าถาวรแล้ว เหลืออีกหนึ่งอย่างที่จะต้องเฮ็ดก็คือ เอาไปเรียนเอาใบวิชาชีพพี่น้อง อย่างอีนางมาสายงานทำความสะอาดแม่นบ่ อีนางก็จะไปเรียนเอาใบวิชาชีพทำความสะอาด ถามว่ามันจำเป็นไหม บางคนก็บ่จำเป็น บางคนก็คิดว่าบ่จำเป็น เฮ็ดงานได้เงินเดือนเท่าใดก็ได้ อย่างงี้ประมาณนี้นะ แต่ว่าถามว่าใบจบวิชาชีพเนี่ยมันสำคัญเด้พี่น้อง มันสำคัญ สำคัญจั่งใด หนึ่ง ได้อัพเงินเดือนขึ้น สอง มีโอกาสที่จะได้เป็นพนักงานประจำก่อนหมู่จั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่ คนเฮานี่ต้องเฮ็ดงานนี่ ถ้าเกิดว่าได้งาน 100% นี่ก็คือโอเคแล้ว ก็คือมั่นคงแล้ว แต่ว่าอีนางยังเข้าเรียนบ่ได้ตอนนี้ อีนางจะต้องเก็บประสบการณ์การทำความสะอาด ทำงานทำความสะอาดในนอร์เวย์เนี่ยให้ได้ครบ 8,000 ชั่วโมง ชั่วโมงงานอะนะ ถึงจะมีสิทธิ์เข้าเรียน เอาใบจบวิชาชีพ แต่เราถามว่า แล้วถ้าบ่มีใบจบวิชาชีพนี่ โอกาสที่จะได้งาน 100% นี่ มีบ่ มี แต่มันต้องรอ รอนานเลยพี่น้อง รอหลายปี กินเมนูเส้นๆ มื้อนี้ <laughs> ตอนแรกคิดอยู่ นั่งรถกลับมาคิดว่าจะเฮ็ดหยังระหว่างตำขนมจีนกับก๋วยจั๊บ ตัดสินใจบ่ได้ เอามันทั้งสองเลยพี่น้อง อร่อยมาก ตำขนมจีนอีนางตำถั่วใส่นำ อีนางมักกินตำโคราช เสียดายบ่มีกุ้งแห้ง เดี๋ยวลืมบอกให้แม่ซื้อกุ้งแห้งมานำ ซื้อกุ้งแห้งมานำจักครึ่งโล พวกก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ก๋วยจั๊บสำเร็จรูปเนี่ย นางรู้สึกว่ามันจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วพี่น้อง มันจะมีรสชาติหวานนำ เพราะฉะนั้นก่อนกินให้ซิมก่อน สะใจมาก เฮ็ดของกินอยู่เมืองนอกอะ เครื่องบ่ครบบ่ต้องไปซีเรียส อย่างอีนางไปร้านไทยเนี่ย จะเฮ็ดก๋วยจั๊บแม่นบ่ จะกินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บมันต้องมีผักเนาะ มีถั่วงอก แล้วก็ผักโรยหน้าน่ะนะ พวกผักชีต้นหอมอะนะ นางก็ไปหยิบถั่วงอก แล้วก็ไปหยิบผักชี ก็เลยคิดไปคิดมา แพ็คหนึ่งมันก็ราคาสูงพี่น้อง มันก็อยู่ประมาณ 25 ถึง 29 โครน แพ็คหนึ่งผักชีอะนะ ก็เลยคิดว่าถั่วงอกห่อหนึ่งเนี่ย กับมันกินได้หลายเมนูแล้ว อีนางสิ แล้วก็ผักโรยหน้า ถามว่ามันจำเป็นบ่ มันก็บ่ได้จำเป็นพี่น้อง อีนางก็เลยบ่เอา อีนางก็เลยเอาแต่ถั่วงอกมา แล้วถั่วงอกเอามานี่ก็ต้องคิดแล้วว่า ถั่วงอกมันอยู่ได้โดนส่ำใด แล้วก็เฮ็ดเมนูหยังได้แหน่ อย่างประมาณนี้เนาะ แล้วก็คิดเอาไว้เลยว่า โอเค ถั่วงอกเอามาห่อหนึ่งก็ได้แล้วก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยว แค่นั้นแหละ ถั่วงอก มื้อนี้กินก๋วยจั๊บ มื้ออื่นกินก๋วยเตี๋ยว กินให้มันเบิด อย่าปล่อยมันเหลือถิ่ม เสียดาย ตำขนมจีนแห้งกักเด้อ น้ำ แต่ว่ารสชาติโอเคเลยพี่น้อง รสชาติเข้มข้น แต่ว่ามันแห้ง เพราะว่าย่างตำถั่วใส่ <laughs> เมื่อวานนี้นางเว้าโทรศัพท์กับแม่ เว้าเรื่องจะเตรียมของอะนะ เตรียมของเตรียมอาหารแพ็คกระเป๋าอะนะ ไอ้นางบอกกับแม่ว่า จงภูมิใจเถอะที่มีข่อยเป็นลูกว่าซั่น จงภูมิใจเถอะที่มีนางเป็นลูกนะ เฮ็ดให้ได้ขนาดนี้นี่ สุดยอดเกินคำว่าคนแล้ว มาอยู่นอร์เวย์ 3 ปี พาแม่พาน้องขึ้นมาเที่ยวนอร์เวย์ได้ ออกเงินเองทุกบาททุกสตางค์ อยู่นอร์เวย์ 3 ปี เฮ็ดงานประมาณ 2 ปี เฮ็ดงาน 2 ปี ค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอกก็จ่ายซุเดือน เดือนละหมื่นกว่าโครน ขับรถ เรียนขับรถอิหยังก็ออกเองเบิดซุบาทซุสตางค์ อาหงอาหารของใช้ส่วนตัวก็ออกเอง มีเงินส่งกลับบ้าน มีเงินออกรถ แถมมีเงินพามาเที่ยวอีก <coughs> บ่ได้โชว์ บ่ได้อวด แต่พูดให้ฟังในสิ่งที่มันบ่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้ ทุกคนสามารถเฮ็ดได้ ถ้ามีความตั้งใจ มีความอดทน มีความคิด รู้จักวางแผน อีนางเฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่าอีนางเฮ็ดได้ และเฮ็ดงานแต่ละที่นี่ได้ค่าแรงขั้นต่ำด้วยนะ ได้ค่าแรงขั้นต่ำเบิดทุกที่ ยื่นวีซ่าถาวรนี่ก็ออกเองเบิดทุกบาททุกสตางค์ จ่ายไป 5,000 โครน ค่าวีซ่าถาวรน่ะมันก็ 4,000 แต่อีนางจ้างเขาเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดเองบ่เป็น พ่อใหญ่บ่มีเวลา จ้างเขาง่ายสุด <laughs> แต่นางโชคดีบ่มีหนี้ มีหนี้อย่างเดียวคือหนี้พ่อใหญ่ ค่าบ้านค่ารถ ต้องจ่ายให้พ่อใหญ่ ตามที่เราตกลงกันไว้ กินตีนมันใช้เวลาเลยพี่น้อง ใช้เวลา แต่มันแซ่บ มันเพลิน ตีนนี่ต้มครึ่งโลได้เนี่ย เฮ็ดเบิดเลยสองเมนู <laughs> เพราะเดี๋ยวสิบ่ว่าง คิดว่ามื้ออื่นถึงวันศุกร์ คิดว่าน่าจะได้แล่นงานตั้งแต่เช้ายันดึกอีกคือเก่า คิดว่านะ ข้างนอกฝนตกปรอยๆ พี่น้อง ฝนตกน่าเบื่อ ในโซนที่นางอยู่นี่ เขาเอิ้นว่าตะวันออกเฉียงเหนือบ่ หรือตะวันออกเฉียงใต้ ฝนตก ตก ตกตลอด หิมะหลายเป็นบางมื้อ บ่คือทางปูน ทางปูนหิมะตก ฝนบ่ค่อยตก หิมะมันก็เลยสะสมกันหลาย แต่ว่าทางนี้เนี่ย พอหิมะตกลงมาสองสามมื้อ หิมะตกลงมาสองสามมื้อ แล้วก็ฝนตกต่อจั่งซี้ หิมะมันก็เลยละลายไปเบิด แต่ฝนตกน่าเบื่อเลย ถามว่ากินเบิดบ่เนี่ย บ่เบิดดอกพี่น้อง ก็จะเหลือแต่ตีนเอาไปแทะ เอาไปแทะตอนคืน เดี๋ยวแม่กับน้องมาสิพาแม่กับน้องกินของแช่แข็ง ในตู้ฟรีซเต็มอะยะเลย กินให้มันเบิด พอเดี๋ยวจะถึงฤดูตกปลา ก็จะตกปลามาใส่ตู้ฟรีซเอาไว้ ตอนนี้ตกปลาใส่บ่ได้เพราะว่าตู้ฟรีซเต็ม อีนางเป็นคนที่เวลากินของเนาะ อย่างเช่นตีนไก่เนี่ย จะดูดจะแทะ เหลือแต่กระดูกอีหลี <laughs> ก็เลยเสียเวลา ใช้เวลาในการกิน